ล่าวพันพัวพันไปถึงพจมานชินวัตรด้วยนะครับแล้วก็สุดท้ายพจมานก็พูดง่ายๆคือก็หลุดจากคดีนั้นไปนะครับอันเนี้ยหนึ่งเรื่องนะครับ เรื่องของที่ดินรัชดาเนี่ยนะครับแล้วก็อะไรครับ เรื่องของธนาคาร Exim นะครับธนาคาร Exim อันเนี้ยอีกอันหนึ่งนะครับแล้วก็จะมีอะไรอีกวะอุ๊ยเขาโดนหลายคดีเหมือนกันนะน้าแล้วก็บางคดีก็หลุดบางคดีก็ไม่หลุดนะครับ หวยบนดินก็ช่วยหวยด้วยอีหวยใต้ดินเนี่ยแล้วมาทำเป็นหวยบนดินเนี่ยก็ส่วนหนึ่งใช่ไหมครับ แล้วมีอะไรอีกวะ หวยบนดินเนี่ยเขาโดนจำคุก2ปีนะคือจริงๆอะเขาโดนหลายกระทงอะจนบางอันเนี่ยถ้าเอาจริงๆอะมันจะต้องเกิน8ปีแต่ว่าบางคดีเนี่ยเขาถือว่าเป็นความผิดที่มันซ้อนๆๆๆกันอยู่เขาก็เลยแบบเอาความผิด ในคดีที่สูงสุดมาแล้วก็คดีไหนที่มันซ้อนๆเขาตัดออกไปก็จึงเป็น8ปีนะครับตอนนี้เท่าที่จำได้ Exim Bank หวยบนดินที่ดินรัชดานะครับ Exim Bank เนี่ย ที่เขาให้พม่ากู้อะ 4,000 ล้านอะไรประมาณเนี้ยนะครับแล้วก็มีอะไรอีกวะ มี อ๋อ Shincorp
อืม
ที่ให้บันที่แบบนอมินีอะให้บุคคลอื่นที่เป็นนอมินีถือหุ้น Shincorp อะประมาณเนี้ยนะครับ แล้วก็ไอ้ตอนนั้นมันมีเรื่องกิจการโทรคมนาคมอะพวก โทรคมนาคมอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็ อันอื่น อันอื่น อ๋อมี TPI อีกอันหนึ่งนะ TPI อีกกรณีหนึ่งนะครับ TPI ด้วยนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งกฤษดามหานครที่ให้กรุงไทยปล่อยกู้ และอันเนี้ยวิโรจน์นวลแขถึงได้ติดคุกอะนะแล้วก็โอเคอะคือเยอะอะหลายคดีมากเลยว่ะขี้เกียจจำอะนะนั่งไล่เอาเองแล้วกันนะครับ เพราะฉะนั้นกลับมากรณีของทักษิณเนี่ย เขากลับมาเนี่ยทุกคนก็บอกว่าเออมันมีดีล ลังกาวีลังกาเวอร์อะไรไม่รู้อะนะแต่ว่าก็ไม่มีใครพูดเรื่องนี้หรอกนะแล้วก็บ้านเราอะอย่างที่บอกอะ ทุกคน ยกเว้นอะไรริวจิตสัมผัสมั้งที่เคยเห็นผีอะ ผมก็ไม่เคยเห็นผีนะผมก็ถามว่าเรากลัวผีไหม อยู่ในบ้านไม่กลัวนะถ้าผมอยู่ในบ้านผมไม่กลัวผีมืดเมิดยังไงผมก็อยู่ได้ผมไม่สนอะนะครับ แต่ถ้าไปที่อื่นบางทีก็ กลัวไหม ไปโรงแรมก็ไม่กลัวนะหมายถึงว่าเวลาผมไปนอนโรงแรม คนเดียวอะไรประมาณนี้ผมก็ไม่กลัวนะ คือผมไม่เปิดไฟให้มันเปลืองไฟผมจะนอนไม่ค่อยกลัว แล้วก็พูดเล่นๆบอกว่าไปต่างประเทศเวลาเจอผีเนี่ย พูดกันไม่รู้เรื่อง มันจะพูดภาษาของมันเราก็จะพูดภาษาของเราผมก็บอกว่าสวดมนต์ให้มันแทบตายมันก็ไม่รู้เรื่องหรอกอันนี้พูดเล่นนะคือไม่หรอกคือผม จะกลัวนี่ตอนเด็กๆอะมันมีอยู่ช่วงตอนเด็กๆผมมีความรู้สึกว่า เวลาผมไปงานศพอะ แล้วจะขึ้นไปเผาคนอะไรประมาณเนี้ย ตอนเด็กๆอะผมจะพยายามไม่ค่อยอยากไปบนเมรุทำไมไม่รู้มันเป็นไม่ใช่มันไม่ใช่ผมเคยเห็นผีนะแต่เป็นเพราะว่าผมไปอ่านหนังสือ <chuckles> อะไรก็ไม่รู้อะคือหนังสือแบบพวกไอ้ที่มันเป็นนิยายเล่มละ3 บาทสมัยก่อนเนี่ยที่มันจะมีผีอยู่ตามต้น อะไรต้นไทรต้นอะไรประมาณเนี้ยเราก็นึกในใจว่าอ้าวแล้วตกลงอยู่ในวัดมีผีได้เหรอวะ แล้วผมก็ผมเคยพูดเรื่องเนี้ยเถียงกับเพื่อน ผีอยู่ในวัดได้ไงมันบอกมึงดูแม่นาคสิ ไปหลอกพระยังได้ผมบอกอืมๆๆโอเคก็ไม่เคยเห็นผีแต่ถามว่ากลัวไหม ก็กลัว แต่ยกเว้นกลัวบางที่แต่ผมมั่นใจว่าในบ้านผมอะไม่เป็นไรเพราะว่าผมถ้ามีผีผมก็จะต้องรู้จักกับผีในบ้านทุกทุกคนทุกตนอะไรประมาณเนี้ยแต่ทีนี้เรื่องเนี้ยเรื่องดีลอะ มันพูดยากกว่าน้าแต่ถามว่าผมเชื่อไหมว่าเขากลับมาเนี่ยมันก็ไม่ได้กลับมาด้วยอาการปกติหรอกนะมันต้องมีอะไรที่มัน คนหนีไปตั้ง17ปีอะจะกลับมาแบบ แต่เราไม่รู้ไงว่าประเทศนี้มันมีอะไรที่มัน ลึกลับซับซ้อนแต่อย่างน้อยๆเรารู้ว่าเรามี พระสยามเทวาธิราชคอยคุ้มครองป้องกันภัยให้เรานะครับมีพระเสื้อเมืองพระทรงเมืองนะครับมีเจ้าพ่อหอกลอง นะครับอะไรประมาณเนี้ยนะก็จะเชื่อว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่า ไอ้ที่ศักดิ์สิทธิ์ยิ่งกว่าเนี่ยที่ทำให้ทักษิณมาแล้วแสดงอิทธิฤทธิ์ได้เนี่ย ก็ไปคิดเอาเองแล้วกันนะครับไปคิดเอาเองนะครับแต่ว่า มันไม่ใช่เรื่องปกติหรอกนะเรื่องแบบเนี้ยทีนี้ อ้อกลับมาอีกเรื่องหนึ่งรู้สึกผมย้อนวันนี้หลายเรื่องนะมันคนเมื่อเช้าที่ฟังแล้วบอกเวียนหัวเนี่ยก็คงเวียนหัวเหมือนเดิมอะ ลูกเกดตกลงลูกเกดสสลูกเกดไม่ใช่ลูกเกดเมทินีนะลูกเกดที่เป็นสสของพรรคประชาชนเนี่ย ก็โดนติดคุกนะ2 ปี 2 ปี8 เดือนหรือ3 ปีเท่าไรแล้วนะครับก็ ถ้าไม่ได้ประกันตัว
ได้แล้วได้แล้ว
ก็ อ๋อได้แล้วใช่ไหมได้แล้วใช่ไหมเออพอดีผมมาต
ศาลอุทธรณ์ให้แล้ว